เด็กชายคนนี้ไม่มีเงินซื้อฟุตบอล เขาจึงใช้มะม่วงมาเล่นแทนลูกฟุตบอลทุกวัน เพื่อนๆของเขาก็เอาเสื้อผ้าเก่า และถุงเท้ามาทำเป็นลูกฟุตบอล ทั้งซอยก็กลายเป็นสนามของพวกเขา ด้วยการเล่นแบบนี้ ฝีมือฟุตบอลของเด็กชายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เขารักฟุตบอลมาก วันหนึ่งเขาปีนขึ้นไปบนหลังคา เพื่อฟังวิทยุถ่ายทอดสดฟุตบอล ทีมชาติบราซิลแพ้รอบชิงชนะเลิศ พอได้ยินข่าวนี้ เขาเสียใจมากและร้องไห้ เขาสัญญากับพ่อว่าจะพาบราซิลคว้าแชมป์โลกให้ได้สักวัน วันต่อมาเขาไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ พวกเขาไม่มีรองเท้าและไม่มีเสื้อแข่งจริง เลยเอาผ้าห่มมาตัดเป็นเสื้อ คนที่นั่งดูพากันหัวเราะเยาะ เพื่อรักษาศักดิ์ศรี พวกเขาจึงไปหยิบรองเท้าเก่าที่ถูกทิ้งมาใส่ แต่รองเท้าไม่พอดีทำให้วิ่งล้มบ่อย ครึ่งแรกก็เสียประตูไปสี่ลูก คู่แข่งยิ่งเยาะเย้ยหนักเข้าไปอีก ในระหว่างการเล่น ทีมตรงข้ามเล่นแบบใช้ความรุนแรง ทำให้เขารู้สึกโกรธมาก แต่พอหันไปเห็นพ่อ เขาก็สงบลง เขาถอดรองเท้าออกแล้วเล่นด้วยเท้าเปล่า จากนั้นเขาใช้สไตล์การเล่นแบบของตนเอง หยุดบอลด้วยเท้า หลบคู่แข่งและยิงประตูได้ เพื่อนๆของเขาก็ถอดรองเท้า แล้วเล่นด้วยเท้าเปล่าตาม ทุกคนช่วยกันเล่นอย่างสุดฝีมือ เขายิงประตูต่อเนื่อง แม้พวกเขาจะแพ้ไปเพียงประตูเดียว แต่ทุกคนก็ชื่นชมฝีมือ หลังจบเกมมีแมวมองมาหาพ่อของเด็กชาย และยื่นนามบัตรให้ ด้วยความช่วยเหลือของเขา เด็กชายจึงได้เข้าร่วมสโมสรฟุตบอลซานโตส แต่เขายังไม่พอใจ เพราะที่สโมสรสั่งให้เล่นแบบยุโรป โค้ชห้ามเขาเล่นในแบบที่เขาเคยเล่น ทำให้เขาเสียใจและหมดความมั่นใจ ชายที่เห็นความสามารถของเขาบอกว่า การเล่นแบบในซอยที่เขาเคยเล่น คือตัวตนที่แท้จริงของเขา และให้เล่นในแบบที่เขาถนัด เด็กชายกลับไปลงสนามอีกครั้ง คราวนี้ไม่สนคำพูดของโค้ช เขาเล่นในแบบของตัวเอง หยุดบอลหมุนตัว แล้วกระโดดยิงแบบจักรยานอากาศเข้าประตู ทุกคนปรบมือชื่นชม แม้แต่โค้ชก็ยังตกใจ เขาค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออายุได้ สิบแปด ปี เขายิงได้ถึง หก ประตูในนัดเดียว และพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก คุณรู้ไหมว่าเด็กชายคนนี้คือใคร นักเตะคนนี้ก็คือเปเล่